พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งนี่จ้า เออ เห็ดไข่ เอาไปตำเจียวแซ่บนะมื้อนี้มันนะคะมีหนึ่งสองข้างบนก็มีได้จ้ะ ตรงป่าตรงแถวนี้มีได้ประมาณเกือบสิบดอกอยู่เด้ มันมันจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้าเห็ดไข่หอมดอกบางใหญ่นึงค่ะ เสียงเคาะ <laughs> ว่า มื้อนี้หมานค่ะหมานหมานมาพ้อเห็ดนะ เห็ดไข่หอมนะคะตำเจียวแซ่บนะยังอ่อนๆอยู่ค่ะ ดอกสวยๆงามๆเลย ไปต่อจ้า ดอกนี้แก่แล้ว ดอกนี้เถาเนี่ยจักหน่อยนะจ๊ะแต่ก็ยังใส่ได้อยู่นะคะ เอาไปปิ้งแล้วก็ตำเจียวนะ ดอกงามค่ะ อืม ดอกกำลังละอ่อนเลยนะนี่นะ อืมแต่ดอกงาม นี่ ตูมหน่อยก็เอาจ้าเอาไปตำเจียวหอมคักค่ะ นี่ ดอกนี้งามคักค่ะเดี๋ยวตบให้ฟัง โอ้แน่นมากนะ นี่หนึ่งดอก สองดอกนู่นแล้วก็สามดอกนู่นนะจ๊ะ อุ้ย ดอกหนึ่งเพิ่งเห็นอยู่หุ่นในกอไผ่พุ่นน่ะ นะจ๊ะเห็นอยู่บ่ค่ะน่ะ อู้ดอกใหญ่หนึ่ง เอาดอกนี้ก่อนเนาะ อืมนี่ ดอกงามๆเลย ดอกนี้ต่อจ้าโอ้ยงามคัก อืม พอดีตำเจียว โหจีหน่อยมันก็มีค่ะจีหน่อยมัน โอ้นางน่ารักมากเลย อุ๊บอุ๊บอุ๊บนี่ นะคะ นี่จ้าอีกดอกหนึ่ง พอดีเลยนะคะดอกพอดีเลยนี่ เห็ดตะไคร่นะจ๊ะหอมๆเลย เมื่อกี้ย่างผ่านมามีหน้าล่ะกินมันหอมหอม หอมกลิ่นเห็ดนะคะแล้วเดินมาก็เจอจริงๆนะเนี่ยโชคดีไรจ้ะ ดอกนี้เกิดข้าง กอไผ่เลย ถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็นเลยค่ะ อู้ดอกใหญ่คัก อ่ะอู้ ใหญ่มาก กลิ่นหอมด้วยค่ะ มาพี่น้องจ้ะ นี่มาพ้ออีกแล้วนะคะ มาพ้ออีกแล้ว นี่ดอกหนึ่ง นี่สองดอก มามาเก็บกันเลยค่ะไปเก็บกันเลย อึ๊บ นี่ โอ้ย ดอกงามค่ะค่ะ โอ้ มีลูกน้ำ ขอลูกด้วยนะ นี่ ลูกหน่อยนะคะ กองไว้ก่อน มาเอาดอกนี้ก่อนนะคะ อืม ดอกนี้ก็งาม นี่แน่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ พี่น้องจ้า เกือบจะเมื่อบานแล้วได้เมื่อกี้ หันมาเห็นนะคะ ดอกบักใหญ่นึงนะคะ โอ้ย งามคัก งามคัก โอ้ย มันมันมัน โอ้ย ระวังเบาๆ นี่ สวยงามมากค่ะ ดอกจูมสองดอกก็เอาจ้า นี่นะคะ อ๋อ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้ยเนาะ มื้อนี้มานค่ะ มานคักๆ เดี๋ยวไปตำแจ่วละมื้อนี้ โอ้ย ได้ซ้ำนี่ละจ้า เห็ดตะไคร้เนาะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านละค่ะ ได้พอดีแกง โอ้ย เอาเพชรแจว เอาไปตำแจว ลืมนะคะ เอาไปตำแจวเนาะ ได้ซ้ำนี่ก็พอดีกินละจ้า เดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้อง